อาชีพก่อสร้างเงินเดือน 18,000 พอสิผ่อนอีซูซุคันไหนได้แหน่ครับ
อาชีพก่อสร้างได้เงินเดือน 18,000 สิออกอีซูซุรุ่นใดแน่ๆปาติโทเงินเดือน 18,000 เงินเดือนหลายกว่าเสี่ยยะพุ่นเด้เสี่ยยะได้เงินเดือน 7,000 หนึ่งพี่น้อง โอ้เงินเดือน 18,000 เงินเดือนหลายแต่อาชีพก่อสร้างสงสัยเสี่ยยะต้องไปขายแรงงานแล้วครับไปเฮ็ดก่อสร้างแล้วนะครับหยอกๆพี่น้องครับ เงินเดือน 18,000 หาร 2 คือเก่า 18,000 หาร 2 เท่ากับ 9,000 อยากได้อีซูซุคันใดเจ้ากระจัดเอาโรดอีซูซุมันผ่อน 9,000 9,000 10,000นิดๆซื้อได้อยู่แล้วครับนะถ้าเอาแบบประหยัดผ่อนถูกครับพี่น้องครับ เงินเดือน 18,000 บาท อาชีพก่อสร้างเนาะเอาเดี๋ยวบอกเรื่องเอกสารก่อน อาชีพก่อสร้างนะครับ เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับ อาชีพก่อสร้างนี้มี 2 ประเภท 3 ประเภท 4 ประเภท อธิบายง่ายๆ 1นะครับถ้าเขาเป็นลูกจ้างก่อสร้าง เป็นพนักงานของบริษัทนะครับ เป็นพนักงานของบริษัทนะ มีสลิปเงินเดือน อันนี้ซื้อได้ อันนี้ซื้อได้ เงินเดือนตั้งแต่ 12,000 13,000ซื้อได้เลย เงินเดือน 18,000ยังซื้อง่าย ซื้อผู้เดียวบ่ต้องค้ำพร้อมนะ อาชีพก่อสร้างแบบเป็นพนักงานซื้อได้นะครับ แต่ 2 อาชีพก่อสร้างคือกันครับ แต่ว่าเป็นลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างเฒ่าแก่เฒ่าแก่พอเหตุงานแล้วเฒ่าแก่ให้รายวัน 300 200 400 นะครับ อันเนี้ยซื้อยาก ซื้อได้แต่ว่าซื้อยากนะครับ ยาก ต้องบอกง่ายๆเลย ซื้อได้แต่ซื้อยาก พี่น้องพอเข้าใจเนาะนะ ความยากของมันคืออีหยังแน่หนึ่ง เฒ่าแก่นะครับ ต้องจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือหจกหรือบริษัทนะ ต้องจดนะ ถ้าเป็นลูกจ้างรายวันนะครับ ต้องจดทะเบียนบริษัท 2 เฒ่าแก่ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนรายวันได้ เฒ่าแก่ต้องโอนเงินนะครับ สมมุติว่าข่อยเป็นเฒ่าแก่ข่อยต้องโอนเงินตรงให้เจ้า อันนี้พ่อสิซื้อได้ 2นะครับเท่า3แล้ว3เฒ่าแก่ต้องเฮ็ดสลิปเงินเดือนให้หรือใบรับรองเงินเดือนให้นะครับ4ต้องหาคนค้ำอีก ถ้าสิเอาแบบผ่านชัวร์เฒ่าแก่ต้องค้ำให้อีก นี่แหละครับ คือความยากของลูกจ้างนะ เลยบอกตามตรงว่าซื้อได้แต่มันซื้อยาก แต่ถ้าเป็นลูกจ้างบริษัทนะครับ ก่อสร้างลูกจ้างบริษัท อันนี้ซื้อง่ายเลย เพราะว่ามันเอกสารง่ายมาก บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ซื้อได้นะซื้ออีซูซุคันใดได้แน่ เจ้าเบิงทราบลาบไปนี่รถเจ้าหมดเลย เจ้าเลือกเอารถเจ้าอยากได้คันใดเริ่มจากคันแรกไอ้ฟัง 1.9 S นะครับ แคปสีขาวปี 17 18ผ่อน 6,000 เครดิตดีเอาไปผ่อน 5,000 ถัดมาคือกันนะครับ คือกัน 5,000 6,000 นะ ถัดมาอีกก็คือกันผ่อน 5,000 6,000 ตัวนี้รอๆเนี่ยมันใส่แม็กจัดส่งแล้วนะครับบ่มักไล่พี่บ่มักแบบพี่ แจ้งเสี่ยยะเสี่ยยะเปลี่ยนให้ไอ้ซุ่มนั่นกับเปลี่ยนใส่แม็กคือกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ารถเอามาจอดข้างนอกเลยยังบ่ทันได้ใส่แม็กให้คันนี้4ประตูผ่อนอยู่ 7,000 เครดิตดีผ่อน 6,000 ถัดมาเป็นฉลามบกแล้ว เครดิตดีผ่อน 7,000บ่มีเครดิตผ่อน 8,000จ้ะพี่น้องจ๋าฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจับฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้านสีเทาเลมโบ ใส่แม็กเป็นใบพัดนะครับ 1.9 SDA ฉลามบก เครดิตดีผ่อน 7,000 บ่มีเครดิตผ่อน 8,000 จ้ะพี่น้องจ๋า ฉลามบกสีบรอนซ์ครับพี่น้องครับ ตัวนี้สีนี่เสี่ยยะหายาก แต่ว่าสีขาวเนี่ยเสี่ยยะมีหลาย สีขาวกับสีเทาเรนโบว์มีหลาย แต่สีบรอนซ์นี่ไม่ค่อยมี เอาไปฟรีดาวน์เครดิตดีผ่อน 7,000 บ่มีเครดิตผ่อน 8,000 พี่น้องจ๋า นี่คือกันผ่อน 7,000 นี่คือกัน นี่ก็คือกัน 7,000 นะ 7,000 ฟรีดาวน์เลยนะ ยกสูงครับผ่อน 9,000 นี่ยกสูงผ่อน 9,000 เสี่ยยะสิพาเบิงบ่เกิน 9,000 นะบ่เกิน 9,000 เพราะว่าเงินเดือนเจ้า 18,000 ผ่อนแบบว่าเอาแบบว่าสบายโตเอาแบบสบายโตอันนั้น4ประตูยกสูงมันผ่อนหมื่นนิดๆเอาแบบสบาย อันนี้ผ่อน 9,000 อันนี้ผ่อน 7,000 นี่ผ่อน 7,000 ย่างมาเบิ่งทางพี่ โอ้หมดแล้วข้างหลังเป็นตอนเดียวหมดแล้วหมดแล้วประมาณนี้แล้วก็หลังโชว์รูมอีกนะครับซ้ำนี่เจ้าก็เลือกให้มันจุใจเจ้าก่อนเจ้าย่างมาเบิงโลดถ้าสิมาเอาเสื่อเอาสาดเอาหมอนมากางมุ้งนอนเบิงมันเด้อ3 มื้อ 4 มื้อเจ้าสิเลือกรถเจ้าได้บ่เลือกให้มันถูกโฉลกเลือกให้มันถูกตาเลือกให้มันถูกใจ จัดไปฟรีดาวน์เงินเดือน 18,000 บาทซื้อผู้เดียวบ่ต้องค้ำแถมครับพี่น้องครับ อาชีพก่อสร้างรับเงินเดือนซื้อได้เสี่ยยะจัดให้ออกรถจบ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดเนี่ยแน่ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไปมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังจะให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับ แล้วก็สวัสดีครับ